สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลีก GGY กับผู้เล่นที่เสียเปรียบมาโดยตลอดแต่กลับมาได้เปรียบ
เอ้า คนดูช็อตนี้เห็นไหมเมื่อกี้ จากเสียเปรียบมากๆ ผมมองว่าเสียเปรียบยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ชนะ และเขาพลิกมาได้ไงอ่ะ ไม่โดนอ้าวพลาดแล้วครับตรงนี้จังหวะนี้ดีโอเอ้าพลาดแต่กลับไม่พลาดยังไงดีโอเซตตัวเองอยู่มาแบบนี้ เอ้าโดนเหมือนกันไอ้เห็นช็อตแบบนี้ไหมเล่นคือเสียเปรียบมากๆนะตัวเองคือเป็นรองจัดเลยอะตรงเนี้ยเอาเป็นรองจัดอะโอ้ยคือเห็นไหมคือเป็นรองมากๆโดนย้ำโดนซ้ำตลอด แต่กลับมาชนะพลิกมาชนะได้ คือสมแล้วที่เป็นผู้เล่นชั้นดี